สวัสดีครับผมอมรทองเมืองหลวงช่างภาพข่าวกีฬาประเทศไทยครับ วันนี้ผิดตานิดนึงนะครับ มาอยู่ในที่ตากแอร์เพราะว่าปกติจะเห็นผมอยู่ตามภาคสนามนะครับถ่ายกีฬาถ่าย action ก็หนึ่งในงานภาพข่าวนอกจากงาน action กีฬาการแข่งขันกีฬามันก็จะมีอีเวนต์มีอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเราจะถ่ายหลายอย่างเลยตั้งแต่อีเวนต์กีฬาหรือว่าจะเป็น portrait หรือจะเป็นงานข่าวทั่วไปที่เกี่ยวกับกีฬาเราก็ถ่ายหมดก็เลยพามาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับว่าพอผมถ่ายงานเป็นที่เป็นอีเวนต์กีฬาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างก็วันนี้อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะงานพิเศษครับจะเป็นงานเกี่ยวกับ Meet and Greet นิโคลัสมิเคลสันที่เราเรียกกันว่าลูกโซ่ ก็เขาจะมาพบแฟนคลับอาดิดาสเป็นคนจัดนะ เดี๋ยวดูว่างานจะเป็นยังไงซึ่งพอถ่ายงานข่าวพวกนี้เราก็จะมีการวางแผนวางภาพไว้ในหัวแตกต่างกันกับงาน action ที่เราเล่าเรื่องในเกมหนึ่งงานวันนี้เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่ารูปแบบงานก็จะเป็นแบบ meet and greet อาจจะเป็นมิเคลสันมาทักทายมาพูด ความรู้สึกสัมภาษณ์สั้นๆหรือว่าจะเป็นแบบการพบปะแฟนคลับแล้วก็การแจกลายเซ็นอะไรแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นรูปที่วางไว้ก็จะมีแบบ ตั้งแต่ตอนเข้ามาจะมีรูป portrait ไหมรูปมิเคลสันยิ้มแย้มหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นการพบแฟนคลับแจกลายเซ็นแจกเสื้อร่วมสนุกกิจกรรมอะไรแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นนี่คือรูปแบบงานข่าวที่ผมถ่ายมาให้ดูว่าเราไม่ได้ถ่ายแค่งานกีฬา action ในสนามคนเดียวครับอีเวนต์ก็ถ่ายนะถ่ายทุกอย่าง แต่ว่าไม่ค่อยได้เอามาให้ดูเลยเปลี่ยนบรรยากาศมาให้ชมกันบ้างส่วน กล้องก็วันนี้ใช้เป็นตัว Sony เอ วัน แล้วก็เลนส์ก็จะเป็น ทุกช่วงผมเอามาครบหมดเพราะว่าเป็นคนชอบแบกชอบแบกที่ว่าเผื่อได้ใช้อะไรแบบนี้ครับก็เดี๋ยวลองดูนะว่ารูปจะเป็นไงบรรยากาศข้างในอาจจะถ่ายให้ดูนิดหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจบท้ายคลิปจะให้ดูว่างานวันนี้ผมถ่ายอะไรบ้างที่เป็นอีเวนต์กีฬาครับสวัสดีครับ
บรรยากาศในงานก็เป็นแบบที่ผมคิดไว้ก่อนหน้านี้เลยครับ ที่บอกว่า ก็จะมีลูกโซ่ ให้สัมภาษณ์แล้วก็แจกลายเซ็นแล้วก็มีร่วมกิจกรรม อย่างอันนี้ก็จะเตะฟุตบอลนี่ครับกับแฟนคลับ ก็จะเป็นแบบที่ผมวางแผนไว้ล่วงหน้าครับว่ารูปแบบงานจะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นช่างภาพข่าวก็มาสร้างภาพเล่าเรื่องให้น่าสนใจไปอีกครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่า งานแบบนี้หน้างานแบบนี้ ช่างภาพข่าวอย่างเราจะถ่ายภาพยังไงให้มันน่าสนใจไปดูกันเลยครับ